ตอกแก้อาการ กระดูกทับเส้นประสาท ปวดหลังปวดเอวปวดสะโพกปวดร้าวลงขานะคะ หรือชามือชาเท้า กล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือปวดเข่าเข่าเสื่อมก็หายนะคะ แก้อาการปวดเข่าเข่าเสื่อม ใครที่เป็นปวดเข่านะคะ ไม่อยากผ่าตัดมาที่นี่ได้เลยนะคะ ที่ว่าเสียวอย่าไปดูดเอาน้ำในเข่าออกนะคะ เดี๋ยวเวลานั้นลูกสะบ้าจะตายนะคะ แต่ถ้าใคร พลาดพลั้งดูดไปแล้ว ก็ ลองมาดูนะคะ ที่มันถ้าลูกสะบ้าตายแล้วหมอ บางคนนี่หมอสามารถเอาขึ้นได้นะคะ ให้เป็นกิ้งกิ้งใหม่ได้นะคะ ที่ลูกสะบ้าตายไปแล้ว แต่ต้องไม่ไม่นานหลายสิบปีนะคะ ถ้าหลายสิบปีนี่ มันตายแล้วก็คือต้องผ่าเข้าสู่กระบวนการผ่าตัดเลยนะคะ ใครใครสนใจมาได้นะคะ ใกล้ๆโรงเรียนน้ำพีมิตรภาพ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกทับเส้นประสาท ปวดหลังปวดเอวปวดสะโพกปวดร้าวลงขานะคะ ชามือชาเท้า กล้ามเนื้ออ่อนแรง มาได้นะคะ ชีวิตคนเรามีค่ามหาศาล อย่าปล่อยให้เป็น อย่าปล่อยให้สายเกินแก้นะคะ เวลานั้นเรียกคืนยากนะคะ
หายใจปกติเลย